เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราจะมาทำการ comeback การ custom keyboard นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นการ custom keyboard ลายกันดั้มใช่ไหมครับนี่เป็นสีกันดั้มอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำตัวนี้นะครับเป็น Redragon เค ห้าห้าสอง นะครับผมและวันนี้ผมจะมาทำการ custom ตัวนี้กันนะครับจากที่เป็น blue switch อย่างนี้ ผมจะทำให้กันมันกลายเป็นสวิตช์อื่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหนึ่งกรรไกรตัดเล็บ สอง ที่ดึงสวิตช์ สาม ที่ดึง keycap สี่ เป็นเอ่อที่มากับคีย์บอร์ดครับเป็นเหมือนแบบเหมือนที่เขาไว้ห่อแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นพี
ไม่รู้จะ
อี โฟม
เออเป็นแบบโฟมบางๆนะครับเป็นบางๆมากๆอันนี้ผมเอามาจากคีย์บอร์ดนะครับ ที่ซื้อคีย์บอร์ดตัวเก่ามาแล้วก็เป็นอุปกรณ์สำหรับ lube ทั่วไปนะครับอันนี้เป็นน้ำยา lube นะครับผม แล้วก็พวกไขควงไขควงและนี้ก็เป็น เป็นแผ่นยางนะครับแผ่นโฟมแผ่นโฟมเออเป็นแผ่นโฟมก็ตัดมาจากเสื่อโยคะนะครับนี่เป็นของเหลือใช้นะครับบอกเลยว่าหนาครับไม่ต้องไปซื้ออันเป็นร้อยเลยใช้นี้ได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเอ้ยขาดอีกอย่างหนึ่งครับไฮไลท์นี่ ก็คือ Switch Akko Ocean Blue นะครับผมนี่เป็น สวิตช์ของทาง Akko นะครับก็เป็นของประเทศจีนนะครับใครมีงบน้อยก็จะเล่นเป็นตัวนี้นะครับส่วนมากนะนี่ก็เขาแพ็คมาสวยมากแล้วก็ราคาถูกสุดๆเลยนะนี่แกะให้ดูก่อนนี่เป็น Ocean Blue นะครับ นี่ กล่องหนึ่งนะครับจะมีอยู่สี่สิบห้าตัวนะครับสี่สิบห้าชิ้นนะครับนี่ก็มันมีหลายหลายสีนะครับลองไปหาดูแล้วก็ฟังเสียงดูในใน YouTube ได้นะครับโอเคเราก็จะทำการ ชำแหละคีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนนะครับเราก็ทำการเป็น time lapse กันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนี่เราจะ time lapse แล้วนะครับไป เอาละครับเราก็ถึงขั้นตอนการเอ่อแกะ strap แล้วนะครับผมก็ได้ทำการแกะ space bar ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูใกล้ๆว่าแกะยังไงเนี่ยผมใช้เป็นอันนี้ครับแซะออกมาเลยนะนี่ แซะออกมาให้มัน ให้มันง้างนี่อย่างนี้ได้ โอเค เราทำการ lube ตรงนี้ไง เราเลยต้องแกะนะครับไม่ยากอืมโอเค เรียบร้อยนะฮะอย่างนี้ <laughs> เอาเลยนี่เข้ากลับเข้าไปใหม่ What the fuck เออได้แล้วได้มันไม่ได้กลับนะนี่แล้วเราก็ทำการดึงเหล็กนะครับนี่ให้ออกมาเป็นอย่างนี้ทีละชิ้นส่วนเลยนะครับนี่ มาครับกลับมานะครับผมได้ทำการรู้แล้วนะว่ามัน ให้งัดอย่างนี้ได้เลย <laughs> ง่ายกว่าเยอะนี่ดู นี่ให้ดึงปุ๊บนี่ใครมีเล็บก็น่าจะง่ายหน่อยนะครับนี่ นี่เรียบร้อยหมด หมดเกลี้ยงแล้วก็ผ้ามาทำความสะอาดก่อนนะเออแล้วก็ไอ้ พี อี ไอเนี่ยครับ พี ห่อ ห่อคีย์บอร์ดนะครับก็ให้ทำการ เจาะเจาะตามร่องไอ้ stab เนี่ยนะครับเนี่ย เจาะไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ไอ้นี่ไฟรอดได้นะครับไม่ต้องห่วง โอเคขั้นตอนต่อไป ให้เราแกะไอ้นี่นะครับนี่ เราแกะดึงออกมาอย่างนี้เลยปุ๊บนี่มันก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ นี่ ปุ๊บ โอเคปุ๊บ ลองหายด้วยนะครับลองหล่นหาย อ๋ออันนี้เหมือนเขาหลุบมานิดนึงป่าวะ มันมีน้ำมัน
ใช่ เป็น Factory Loop
หลูบจากโรงงานนะครับ Factory Lube โอเคแกะ stab เสร็จแล้วนะครับผมก็กองกองไว้อย่างนี้เลยนะฮะนี่ แล้วก็เราจะทำงานตัดขา stab นะครับ หรือเรียกว่าการ Holy Bot นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำตามทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าไอ้เทปพันแผลมันเราไม่มีนะครับ คือมันต้องใช้เทปพันแผลแปะตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย เล็กๆเข้าไปแต่มันไม่มีนะฮะผมไม่มีเออใครอยากรู้การไอ้ mod ไอ้ตัวเนี้ยแบบเสร็จสมบูรณ์นะครับก็สามารถไปดูที่ช่องฝรั่งได้นะครับพิมพ์ไป Holy Mod นะครับ ก็สามารถเจอแล้วนะฮะโอเคการทำตรงนี้นะครับให้เราเอานี่ครับกรรไกรตัดเล็บมาตัดไอ้ขาคู่ขนานนะครับขาที่มันไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ เนี่ยขาที่มีแง่งมาอย่างเงี้ยให้เราตัดออกเลยนะฮะกล้องไม่โฟกัสนะ โอ้ นี่ครับพอเราตัดเราก็จะได้ before after นะครับแต่ว่า กล้องน่าจะไม่โฟกัสนะครับอย่างนี้
ไม่ได้เลย
เออ
ไม่เห็นเลย
ก็แนะนำให้ไออันเนี้ยไปดูช่องฝรั่งดีกว่านะครับน่าจะละเอียดกว่านะครับเพราะว่า อันนี้มันกล้องไม่โฟกัสนะฮะให้เราทำอย่างนี้ทุกตัวเลยนะครับเนี่ยทุกตัวเลยมางั้นขอกอเลยแล้วกันนะครับไม่กอดิตัดเลยแล้วกัน โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเอา stab นะครับมา lube นะครับผมก็คือผมจะ lube แค่ตรงเหล็กนี้เท่านั้นนะครับ
สไตล์ขี้เกียจไปเลย
เออตายขี้เกียจนี่ก็คืออย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้เลย ปาดนิดหน่อยนะ
มันเยอะได้เลยเนี่ย
อันนี้ over over lube ได้เลยใช่ปะ
เออ
ปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะ
เราไม่โฮลี่บอท
แล้วก็ทำการ หุ้ยสวยแล้วไอ้นี่ <laughs> นี่หลุดออกมาแล้วก็ทำการใส่เข้าไปที่เดิมเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะหนึ่งปุ่มโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ทำการ lube stab เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการใส่กลับไปเลยนะฮะ ฟืบ ใส่เหมือนกันทุกปุ่มนะฮะ นี่นี่ก็ผมได้ใส่ไป นิดนึงแล้วนะครับผมใส่จากด้านบนนะครับผม นี่ แล้วกดลงไป นี่ครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใส่ strap บอกเลยขั้นตอนเนี้ยยุ่งยากสุดแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการใส่นี่ใส่นี้ ก็คือมาลองตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ใครที่จะใช้เป็นแบบพวก อี วี เอ โฟมก็ได้ครับ พวกโฟมแพ็คกล่องอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผม แต่ผมใช้เป็นเสื่อโยคะนะ เพราะว่ามันหนาดีประมาณ สองสาม มิล สี่มิลนะครับ ประมาณ สาม มิลนะครับ ตีไปสาม สองมิลแล้วกัน สองสามมิลนี่แหละ ประมาณนี้ <laughs> ไม่ชัวร์นะ โอเค ขั้นตอนที่จะเจาะรูง่ายที่สุดนะครับผมทำการ test ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอาหมึก หมึกนะครับ เป็นหมึกสีทองนะครับ หรือหมึกหมึกสีอะไรก็ได้ที่มันที่มันแห้งยากๆหน่อยนะครับ เอามา เอ่อ มานี่ เอามาแบบว่าระบายตามนี้เลยนะครับ นี่ ระบายไว้แบบหมาดๆเลยนะครับ เปียกๆเลย แล้วเดี๋ยวเราเอาโฟมของเรานะครับ มาเอามาแปะ อันนี้มันจะเลอะหน่อยนะครับ เออบอกก่อนว่าทำงี้หลุดประกันนะครับ หลุดประกันแน่ๆนะ โอเค ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งนะครับผม เราก็รีบเอาโฟมเนี้ยมาแปะเลยนะฮะ โอเค ปุ๊บ แปะไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ย ยุงยุงยุง แล้วเราก็มาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไง นี่ เป็นไงแล้ว รู้รู้ครับ แล้วเราก็ทำอีกครึ่งหนึ่งเลยนะ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม นี่ครับ พอเราได้รูน็อตออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ทำการเอาซอสไนท์ครับ เอ้ย
อาร์ตไนท์
อาร์ตไนท์เอามาเจาะอย่างนี้นะครับ เจาะเป็นรูปบวกก็ได้นะฮะ นี่ ใช่ป่ะ เจาะแค่นี้น่าจะได้ โอเค ได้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  แต่เราเราต้องฝืนยัดมันหน่อยนะครับ แต่ได้แหละโอเค เจาะทุกรูเลยนะครับ เราก็ไปเจอกันตอนเจาะเสร็จดีกว่านะ เพราะว่ามันเสียเวลามาก โอเคครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นการเอา เอาเสื่อโยคะมาทำเป็นอย่างนี้นะครับ ลดเสียงกล้องนะครับ ที่เราทำหลักๆเนี่ยครับ ลดเสียงกล้องในคีย์บอร์ดนะครับ หลักๆเลยที่เราแบบว่าเอาพวกนี้มาใส่เนี่ย <laughs> ลดเสียงกล้องนะฮะ แล้วทำให้เสียงมันตุบตับ แน่นขึ้นด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ตอนแรกว่าต้องมีเทปย่นด้วยนะครับ ซึ่งมันเอามาทำอะไรนะหรอ เอามาติดกับ พี ซี บี นะครับ ติดกับ พี ซี บี อย่างนี้นะครับ ประมาณสองชั้นนะครับ ผมจะติดประมาณสองชั้นนะครับ ติดยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน มันทำหน้าที่กั้นเสียงสวิตช์นะครับ ไม่ให้ลงไปใต้ใต้นี้นะครับ นี่เราแปะไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ นี่ ไม่พังครับ ไม่พังนะไม่พัง แค่กดไม่ติดนะครับผม หยอกหยอกโอเค เราก็แปะอย่างนี้ไปเลย กั้นเสียงนะฮะ บอกเลยว่าเนี่ย ใช้ดีมาก โบ๊ะอย่างนี้เลย อันนี้ทำกี่ชั้นก็ได้ครับ เท่าที่มันจะกดลงนะครับ แต่ผมจะประมาณสามไม่ก็สองเนี่ยนะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ นี่เสร็จแล้วนะเหมือนแพ็คของขายนะ โอเค เดี๋ยวขอทำอีกสองชั้นนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเจาะรูนะฮะ อันนี้ผมก็ทำการ เอ่อ แรปเป็นสองชั้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดสติ๊กเกอร์สองชั้น นี่นะ แล้วก็อย่าลืมเว้นตรงนี้ด้วยนะครับผม ใครที่จะทำนะ ก็ไม่รู้จะมีใครทำตามหรือเปล่า ไม่น่าจะมี
ช่องฝรั่งดีกว่า
เออไปดูช่องฝรั่งดีกว่านะครับ
งง งงแน่ดูอันเนี้ย
อันนี้ผมแค่อยากทำให้ดูนะครับ นี่ครับเจาะเจาะเจาะตามรูน็อตนะครับ รูหนอนนะครับ รูหนอน นี่ครับ โอเค timelapse ดีกว่านะ หรือไม่ก็ตัดไปเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าคลิปน่าจะยืดเยื้อพอสมควร โอเคครับขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการเอา พี ซี บี นะครับ เสียบกับอันนี้แล้วนะครับผม แล้วก็เอาโฟมอันเนี้ยมาเจาะรูนะครับ เจาะรูเพิ่มเติม เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีน็อตสำหรับยึดกับไอตัว body ด้วยนะครับเนี่ย ผมลืมเจาะไป ก็เดี๋ยวเจาะเสร็จแล้วมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยัดทุกอย่างใส่ไปขันนงขันน็อต เดี๋ยวมาเจอกันตอนใส่สวิตช์เลยดีกว่านะครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่เจาะเป็นที่เรียบร้อยนี่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็สปริงด้วยนะครับ <laughs> นี่มันก็จะได้หน้าตามานี้ เราจะทำการเสียบแล้วนะครับ เสียบสายเข้าไป กลับเข้าไปที่เดิม ระวังหน่อยนะครับ โอเค อันนี้คือลงละ จะติดหรือไม่ <laughs> เก็บยัดลงไปอย่างนี้เลยนะบอกเลยว่าแน่น บอกเลยว่าแน่นขึ้นเยอะ <laughs> โอเคครับ จากนั้นเอา body มาใส่เลยนะครับผม อันนี้สวิตช์มันสามารถเจาะลงไปได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ นี่ครับผมเราก็ได้ทำการเขียนคำว่า NeFlipz เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ สีทองนะครับนี่ ทองแบบอารามอาราม โอเค แล้วเราก็ทำการใส่ไปในนี้นะ นี่ มานี่ มานี่ นี่เลย กดลงไป ปึ๊บ โอเค perfect อาจจะเลอะนิดหน่อยช่างมันแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่สวิตช์แล้วนะครับ เป็นแบบว่าขั้นตอนไฮไลท์แล้วนะครับ ผมก็จะทำการใส่สวิตช์พร้อมกับไอ้นี่เลยนะครับ พร้อมกับใส่ keycap เลยนะครับ แล้วก็มาเจอกันตอน insert แล้วก็สรุปทีเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องทำการล้างสวิตช์อีกนะครับ เอ้ยล้างล้าง keycap อีกนะครับ นานมาก เจอกัน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็น Redragon K ห้าห้าสอง นะครับ ก็ทำการ mod เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการ mod ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ผ่านมาเลยนะครับ ที่ได้ดูกันไป แล้วก็เสียงนะครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ก็ได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ แบบโคตรชอบเสียง แล้วก็เสียงพวกนี้ก็นิ่มๆนะครับ เนี่ย โอ้โห กด กดได้ทั้งวันนะครับบอกเลย เอองบ งบบอกงบอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยครับ ตีไปแปดร้อยแล้วกันกลมๆแปดร้อยนะ ได้ ได้ mod อย่างนี้เลย แล้วก็ถ้ารวมราคาคีย์บอร์ดก็ตีกลมๆไป สองพัน นะครับ สองพัน สองพัน ก็ได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ mod คีย์บอร์ดเวอร์ชันสองของผมนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็น่าจะอัปเกรดจากคันแรกมาเยอะนะครับ <laughs> นี่โอ้โหสวิตช์ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงนะครับ บอกเลยสวิตช์ Akko เป็นสวิตช์ที่ดีมากนะครับสำหรับเริ่มต้นนะ เป็นสวิตช์ที่ถูกแล้วก็เหมาะสำหรับการ mod อย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ